Madam President, we now know how Menendez pulled
นี่ไง
It's now clear
ประธานาธิบดีอยู่ใน
Menendez intended to be captured
ที่ปลอดภัย กำลังจะฟังเกี่ยวกับ ว่าไอเนี่ยมันคือคนก่อการร้ายก็
in order to execute
คือเม
Trojan horse.
นดิก
Odysseus.
เราต้อง ตามล่าเมนดิกนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เมนดิกอะ
He used a Celerium device to infect our internal servers with a virus, compromising our entire military satellite infrastructure.
สร้างความโกลาหล ให้กับประเทศมากๆ
The bad news is, the drones are still his. He's piggybacking on communication satellites all over the world.
What are our options?
โอเค เหมือนเราต้องตามล่าเมนดิกนะคะทุกคน2025
Time on target, 60 seconds. Okay, you're set.
ปีกค้างคาวเข้า มา
Your hot link clear?
โอเคเราต้องใส่ปีกค้างคาวอยู่แล้วจ้า
It's all good. Confirmed.
ปึ๊บ มนุษย์ค้างคา
All right, section, you're good to go.
All right, listen up.
ว
We have our objectives. Shut down the transmission controlling the drones. Execute kill capture order on target Raul Menendez.
I vote kill.
โอเค
Taking him alive didn't work out last time.
จุดมุ่งหมาย เราคือเมนนิกนะคะทุกคน ไป
Time on target, 30 seconds.
โอ้โห เครื่องบินโดนแบบหลายลำอะตุ๊บตับตุ๊บตับระเบิดกันตุ๊บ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 ว้าย
Shit, that was close!
เราต้องไปกันแล้ว เครื่องบินเรา ได้รับความเสียหายแล้ว
Go now!
ดอทด อทดอท
Get out, get out!
ไปแล้วไป ดอท
Wings deployed.
โอเค บิน
Control your descent!
บินให้ได้ โอเคหลบหลีกหลบหลีกเครื่องบินระเบิดให้ดีนะ โอ้โห เป็นมนุษย์ค้างคาวโอ้ยรอดไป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 อ้า
Avoid the missiles!
มีปีกเหมือนเครื่องบินเจ็ตเลย แต่ว่ามันอยู่ในตัวเรานะคะทุกคนเอ้ย หลบไม่ดี
Avoid the missiles!
โอเค ไป หลบดีๆระเบิดระวังไปชนอะไรเข้านะฟ้า ไป ไป นั่นแหละเราเห็นเมฆแล้วเราจะเห็นพื้นดินแล้ว ใกล้แล้วฟ้าใกล้ลงสู่สภาพปกติ ใกล้แล้วใกล้มงโลกแล้ว นี่ไง พื้นดินของเรา ว้าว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 ลงจอด ลงจอด ต้องลงจอดอย่างสวยงาม อ่ะ ลงจอดปุ๊บ ก็ยิงมันไปเลย
Come on, bitch! You want to live forever?
เฮ้ไป
Supporting Element 1. Stay status.
Establish containment western flank, 100 series buildings.
เฮ้ ยิงไป ไปยิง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 
SC2, are you up?
Affirm.
ยิงยิง ยิง
In position to parallel your movement east side. Set on rooftops 300 series building.
ยิงไปเลยจ้า
Copy all.
จุก จุก
Main effort moving south.
จุกจุกจุกจบ
Updates as needed.
Enemy claw to our front!
เฮ้
Friendly claws moving in for support.
ยิงไป ยิงไป ไอ้นั่นก็เป็นรถถังของศัตรูโดรนของศัตรูก็คือสีแดง
Rear units are being hammered before they even hit deck.
RPGs on the roof, top of the stairs!
จำไว้อะไรที่ เป็นสีแดงคือ
Knock out the AA laser mounts on the roofs.
ศัตรู ระวัง ระเบิดมันปามา
Take out the quad loaders!
เราปากลับไปได้ ยิง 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 ยิงไป
Guys in cover! Behind the barricade!
โหยมันก็ยิง missile ลงมานะ
Take down that claw!
หลบก่อน ยิง โอเค มาจากโห ข้างบนมันก็ยิง ข้างล่างมันก็ยิง โอ้โห จะกระหน่ำมากเกินไปแล้วนะ มันเป็นโดรนของศัตรูเราต้องกำจัด ตกไปแล้ว ยิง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  ใส่กระสุนพร้อมสับ เคยิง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  โอ้ยกว่าเราจะยึดรถถังได้ก็แทบแย่เหมือนกันนะ ไป
SC1 and 2 are taking key positions to support our advance. So watch your fire. Don't get sidetracked. We're here to shut down the transmission and kill Menendez.
นี่ฝั่งยึดรถ ถังมาแล้ว
Take out that gunner!
มันก็ขึ้นไม่ได้แล้วเนาะ
Take down those gun trucks!
โอ้โห ยิง กระหน่ำอะข้างบนนี่ อย่างกับสงคราม ยิงไป ไป ฝั่งเราอย่ายิง มันก็ปึ๊บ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 ข้างบนเหมือนกันปึ๊บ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  ไป ใส่กระสุนพร้อมสับ โอ้ยมันก็ยิงระเบิดลงมา ไป โอ้โห ไป ไปทางนี้แหละ ยิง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  มันเป็นเหมือน AI เลยอะแบบพรางตัวไร้แสงเลยอะแต่เห็นเป็นตัวอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าแบบ มันเป็นแบบเหมือนโปร่งแสงอะบอกไม่ถูก เฮ้ย ไม่ได้ระวังระเบิดนะฟ้ามันปาลงมา
Snipers, top of the west building!
เกือบไปแล้วไง ไป หลบหลังรถ
Enemy shooters high!
มันอยู่ข้างบนบันไดแล้วก็ข้างบนนั้น ไป ยิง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  โอเคยิงไป มันปาระเบิดลงมา เกือบโดนระเบิดแล้วไง โอเค ต้องอ้อมอ้อมต้องอ้อมอ้อมนิดนึงเหลือ 19 นัด
Keep moving! Get up the stairs!
ยิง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  คนนี้ เราไปดู นั่นไง โอ้ยปืนเราก็หมดกระสุน sniper มีอยู่หน่อย นั่นแหละสอยไปหนึ่ง อุ้ยมันขึ้นมาอีกก็สอยไปสิคะ สอยสอง เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนปืนก่อน เอ๊ะ ได้ของมันมาเหมือนกันนะ
Target building up ahead.
โอเค ปะ เราต้องเข้าไปในภายในอาคารโอ้โหรถถัง มันหลบมันหลบมันหลบ เห็นไหวๆก็ยิงไปสิคะ ไปไป ไป ใส่กระสุน พร้อม ขึ้นไกลแล้ว ยิงเลย ยิงไป หลบเหรอวิ่งมันพยายามวิ่งสับขาหลอก ยิง หลังป้าย มันหลบหลังป้ายมันหลบหลังป้าย ไป ไอ้นี่ไอ้จิ๋วไอ้กระป๋องน้อยโกยใจ เฮ้ยิงกระป๋องน้อยโกยใจไปก่อนงั้นเราไปไม่ได้แน่ โอ้โหกระป๋องน้อยโกยใจมีสองลำมีสองคัน หลบ แล้วก็ยิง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 ใส่กระสุนพร้อมสับยิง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  ใส่กระสุนพร้อมสับ ไป ยิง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 ใส่กระสุน แม็กสุดท้ายแล้ว30 นัด ลุย เหลือ sniper แล้ว อ๋อ ศัตรูใช่ไหมอ๋อฝั่งเราไม่ใช่ศัตรู เดี๋ยวนะ ฟางเดินหาเก็บปืนก่อน มันขึ้นบันไดไปมันก็น่าจะได้แล้ววะ มันน่าจะมีอยู่อันนึงอะ เนี่ยพวกเนี้ยพวกไอ้คนพวกเนี้ย ไอเนี้ย อ่ะ200กว่านัด เก็บมาแล้ว กระป๋องน้อยคอยใจมันบอกว่าให้เรากด LS โอเค ที่ฟางเก็บมาน่าจะเป็น sniper เหมือนกันน่ะ เพราะมันติดกล้องเหมือนกัน ถ้าใครกระป๋องน้อยคอยใจไม่ได้ก็ ลอบขึ้นไป ลอบขึ้นไป อ่ะ โอเค โอ้โห
Watch your fire! Friendly's upstairs!
ไปเราต้องใช้ sniper แล้วแหละชั่วโมงเนี้ย เพราะไม่งั้นเราเข้าไปไม่ได้แน่เลยอ่ะ มันแบบ ไป ไม่ได้ มันมาแล้วยิง เฮ้ใส่กระสุนพร้อมสับ อีกคนนึงก็ป้องไปป้องไป นั่นแหละ ล่วงสองล่วงสาม อีกนัดหนึ่งไปไป มันเริ่มวิ่งกันออกมาข้างบน ใส่กระสุน มันจ่อยิงเราก็ซัดไปสิคะมันหลบแล้วมันหลบมันหลบ มันหลบ ฝั่งนู้น ระวังระเบิดมันปามานะฟางปากลับไปแล้วจ้า อยากปามาฉันปากลับแล้ว น่าจะฝั่งเราปะ อ๋อที่มันยิงเข้ามาน่าจะเป็นไงกระป๋องน้อยคอยใจเราอะ ไปกัน146 145ไอ้คนนี้มันวิ่งไปแล้ว ซัดจ้า ใส่กระสุน ลง มันอยู่หลังเสา หลบฉันเหรอมีสองคน หลังเสานี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตรงประตูไม่ทัน
This way! Downstairs!
ยิงยิงยิง เคคนนี้ยิงไป อีกคนนึงไป ใส่กระสุน ขึ้นไกลแล้วมันเปิดประตูออกมาแล้ว
This way! Downstairs!
ยิงไปแล้ว หนึ่ง
Contact high!
ไป ไป โอเค ฝั่งตรงข้ามโอ้ โหกระสุนแสง
Damn it!
ระวัง
Return fire!
มันมาแล้วอยู่หลังจอมันเข้า ประตูมาอีกหนึ่ง
Lieutenant Commander, we stand on the brink
ไปไป ยิงยิง
of global catastrophe.
ยิงยิงยิง
America and China face imminent annihilation from Menendez's drone.
ยิงไป น่าจะตายแล้ว
We're out of time.
ฝั่งตรงข้าม
Locate that control room and shut down the broadcast signals.
เอ้ยฝั่งเรายิงไปทำไมเนี่ย ไปยิงยิง ไป เดี๋ยวซ้าย ระวัง ยิงยิง เฮ้ยมันลำเลียงไอ้หุ่นยนต์กระป๋องอะ มันผลิตหุ่นยนต์กระป๋องมาเยอะเลยอะ ฝั่งตรงข้าม
They're setting up defensive positions! Maintain fire on the lower level! Don't let them breathe!
ไป
Find cover! Enemy ASDs!
มันบอกให้เรากด
Kill it!
RS อันนี้คือควบคุมปะ
Suppressive fire!
ตึ๊ด
Enemy ASD reprogrammed to support.
ควบคุมแล้ว ปึ๊บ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  โอเค มันเหมือนเป็นการหยุดลำเลียงไอ้หุ่นยนต์นักรบอะ เอ้ามันยังไปอยู่เหรอ ลงไปข้างล่าง ยิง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  หุ่นยนต์กระป๋อง ใส่กระสุน กระป๋องน้อยก็ใจ แม่เจอกระป๋องน้อยก็ใจแล้ว ยิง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  กระป๋องน้อยมันระเบิดง่าย พวกเดียวกันก็ระเบิดจ้า มันเขียนว่าโร เดี๋ยวฟางก็หาปืนแถวนี้แหละ อ่ะอันนี้แล้วกัน โอเค102 นัด POW 57 300 กว่านัด
Keep moving! Broadcast room's just ahead!
เป็นปืนกลเลย จ้า
Main effort is located broadcast source.
รัวไป เลยจ้า
SC1, say status.
ไป ไป
400 series building perimeter established.
SC1, switch profile checkpoint responsibilities.
รัว ไป ไปไป ไปไป
I want this place locked down.
ปึ๊บปึ๊บ
Roger that.
ใส่กระสุนพร้อมสับ ยังเหลืออีกหนึ่ง โอเค ไปทางนี้ ยิงยิง โอเคหาเปอร์จัดการไปได้แล้ว อยู่ทางไหนวะเนี่ยโอ้โหข้างบนเป็นแผงเลย
Mark quads! Take them down!
มันทำงานกันเป็นแผงเลย
Push forward! We've only got one chance at this!
โอเค โดรนเข้ามาเราต้องยิงโดรนทำลายโดรนเหมือนกันนะ โดรนมันเป็นโดรนติดอาวุธอะ โอเคซัดโดน อีกลำหนึ่ง โอเค เออไปเอ้ยฝั่งเราหรือเปล่าวะ เราเผลอยิงแล้วอะ ไป ใส่กระสุนพร้อมสับ ยิงโดนไปไป ไปไป โดนเอ้ย มีโดนเขียวโดนแดงงงมากตอนนี้ ไป ไป10ห้องนี้ ฝั่งเราขึ้นไป ไป ยิงยิงยิง อีกสองคนระเบิดไปแล้ว เออกระจุย
Clear.
เคลียร์
Section. Shut down the transmission.
ตึ๊ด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  ตึ๊ด
My console crashed. What do you got? Can you get in?
Ron Menendez is transmitting a live webcast.
โอเค
He's on right now.
นี่ไง
Is
เมเนดิก มึงจะทำ อะไรของมึงเนี่ย
and we all pay for it. Los Angeles was the flagship of their absurd materialism.
แองโกลา
So I destroyed it.
I'm locked out. Can you hack into the system?
They thought I wanted to kill the president.
ต้องแฮกให้ได้
We're fucked.
Doña Presidente, I could have buried you a million times over. No. I wanted you to see it. To feel what it's like.
The drones are being controlled from Haiti.
What?
Sir, there's nothing more we can do.
Today,
We cannot regain access to the drones.
2 billion people exist in abject misery,
โอ้โห
tyrannized by war.
He's ready to strike New York. Gonna stop it.
เพราะเมเนดิกคนเดียวเลยอะทำให้เกิดสงครามอะ
Doña Presidente,
What the fuck?
your war machines are no
ทำให้ อีก
He
more.
ฝ่ายหนึ่งไม่พอใจจนเกิด
self-destructed the drones.
Your military
สงครามเย็นแบบเนี้ย
Why?
is crippled. You cannot stop us now.
เรา ต้องตามล่าตัวเมนดิกให้ได้
War is the end. Rise and strike while they are down. Strike now and strike deep.
All right. Let's move out.
ไป
Section, we got a body, one of ours. He's been stripped of his uniform and kit.
Wait! Don't move him!
เฮ้ยระเบิด มันเกิดการระเบิดที่ฐานทัพนี้นะคะทุกคน เราต้องรีบออกแล้วล่ะสัญญาณเตือนภัยมันดังแล้วแหละ ไปฮาร์เปอร์
Section, this is SE2. We're monitoring multiple explosions across the facility.
It's Menendez.
ยิงยิงยิง
He's trying to cover his escape.
ยิง
All stations, this net.
ไป ยิงไป
All checkpoints detain anyone attempting to leave AO,
เราต้องโซโล่
even those in uniform.
ยิงยิง ไป โอเค ใส่กระสุนพร้อมสับ
Checkpoint 4. We have unidentified persons approaching.
ยิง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 
Halt! Hands up! Drop your weapons!
โอเค
Push checkpoint 4's location to my HUD.
เราต้องหนีเอาตัว รอดออกจากที่นี่ให้ได้
We're Americans.
เลี้ยว
Take it easy.
ขึ้นก่อน
Orders are no one passes.
ไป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 
Stop where you are.
ฝั่งเรา
We're on the same team. Checkpoint 4 is down.
ยิงไป
We need to move.
โอเค ก็รีบอยู่นะ ปะ โอเคปะ เราต้องออกไปทางนี้แหละ ไม่ใช่หรอ ตรง โอเคใส่กระสุน โอ้ย จะถล่มแล้วเนี่ย ไป เลี้ยวไป ไปทางนี้แหละลงบันไดยิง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  ไป ซัด ซัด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 ไป โอเคเราต้องไปทางนี้ โอ้ย มันมาแบบ AI ก็มา โอเคใส่กระสุน โอเค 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 ได้ ทางนี้ปะวะ น่าจะใช่แหละ น่าจะต้องลง ปึ๊บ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 ทางนี้ นี่ไงไปทางนี้ตามฮาร์เปอร์เลย ยิ่งหลงหลงอยู่ไปมันมาในรูปแบบ AI ก็มาเนี่ยหุ่นยนต์จำลองทหารเนี่ย ใส่กระสุน ยิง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  โอเค สไลด์ตัวออกมา ว้าวระเบิด ชิปแปงแล้วว้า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 วตอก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  ก็ ไว้ได้เกาะคานไว้ได้ โอ้ย ไอ้นี่นี่เมนดิก ฮาร์เปอร์ โอ้ย ยิงสไลด์ตัวยิงเลยยิงมันไป ไป ไปเลยเมนดิกโดนแทงที่ขาไปเลยเจาะคอไปเลย ตัวปั่นป่วน ซัดกระโหลกเป้งเลย
Martyr me for Cordis Die.
X A Stop เราต้องกด X เอามันขึ้นมา เอามันขึ้นมา
If it were up to me,
เอามันขึ้นมา
you'd be with your sister right now.
จับมันไป จับมันไปเลย มันนะเด็ก ไป ตัวปั่นป่วน ไป เลยนะ
Hey, how about some help over here?
โหฮาร์เปอร์นี่โดนกระเพกกระเพกเราต้อง คุมตัวเมนาดิกเลยนะอีซัตลาซาตายไปแล้วรอบนี้ใครช่วยเมนาดิก
Later, section.
ไป ล็อกตัว
I will see you 1 year from now.
ไม่ต้องมาซียงซียูอ่ะ
Study Ulysses. Be ready.
โอเค
No.
ไป
He's just a sad old man talking to himself. Let him talk.
ไปค่ะทุกคน เราจับตัวเมนาดิกแล้วเอาตัวกลับไป นี่เมนาดิกตัวร้าย ทำให้เกิดสงครามปั่นประสาท ไป เครื่องบินรบเราไปแล้วจ้ะ พร้อม พร้อมจะลวดตามนะจ๊ะทุกคน
It's a Celerium worm, mate. Same twat that copped.
CIA
Security. Rise and shine, Woods.
คนนี้มันจะทรยศอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ย ในพลอะไรวะเนี่ย จบแล้วเหรอ Call of Duty Black Ops 2 นะคะทุกคน ที่ฟางเล่นมา ฟางว่าไอ้เมนาดิกอ่ะมันเป็นตัวร้าย เป็นตัวที่ปั่นประสาททุกคนนะคะทุกคน มันเป็นตัวบงการทำให้สหรัฐอเมริกาเกิดความเสียหาย ระหว่างสหรัฐกับจีนประมาณนี้นะ โอ้ มันทำให้เกิดสงครามเหมือนสงครามเย็นน่ะทุกคนคือแบบว่ามันปั่นประสาทพยายามที่จะแบบว่าเอาโดรนต่อสู้อากาศยานนู่นนี่นั่นโยนความผิดให้เป็นความผิดของสหรัฐนะคะทุกคนทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่พอใจเลยเกิดการต่อสู้ขึ้นประมาณนี้ เนื้อเรื่องตัวร้ายก็คือเมนาดิกล้วนๆเลย และเมนาดิกก็ยังไม่ตาย นี่ไงหลุมศพเมนาดิก แล้วใครล่ะที่โดนฝัง โห ราดน้ำมันเผาเลยเหรอ มันพยายามราดน้ำมันเผาตัวเองอ่ะทุกคน จุดไฟด้วย โอ้โหกล้าหาญมากเลยเบเนดิก